ที่ฝั่งของดิอาซกันบ้างนะคะ
อ่าบาร์ซ่านี่แหละครับ
ก็นี่แหละบาร์เซโลนานี่แหละสนใจ
ครับ
แต่ก็เข้าใจได้นะ อันนี้พี่ไม่ค่อยแปลกใจ และคิดว่าเป็นไปได้สูงด้วยที่หลุยส์ดิอาซเนี่ยอาจจะย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้พูดมาตลอดนะคะ
อือฮึ ครับ
และทีมที่สนใจแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ติดได้ขัดเรื่องการเงินเนี่ยก็คือบาร์เซโลนาแต่ทีนี้เนี่ยมันมีสื่อสเปนอีกแล้วค่ะมุนโดเดปอร์ติโวรายงานนะคะว่าฮันซี่ ฟลิคเนี่ยไม่เห็นด้วยกับดีลนี้นะคะไม่เห็นด้วยกับผู้บริหารบาร์เซโลนาที่อยากจะได้หลุยส์ดิอาซเนี่ยแล้วก็มีอีกคนนึงคือราฟาเอลเลอาของเอซีมิลานมาร่วมทีม
อืม
เพราะว่าฟลิกจริงๆที่เขาอยากได้เลยจริงๆคือนิโก้วิลเลียม
อ่า อ๋อใช่
อืมว่าอายุน้อย ยี่สิบสองเท่านั้นเอง
อ่าฮะเล่นในสเปน
เล่นในสเปนรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนิทสนมเป็นเพื่อนกับลามินยามาลนี่อยู่ด้วยกันก็จะได้แบบว่าเป็นคู่หูยิงระเบิดระเบ้ออะไรอย่างงี้อืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็คือสื่อสเปนรายงานนะ
อืม อืม อืม
<laughs> แต่แต่ถ้าดิอาซเนี่ยคิดว่าถ้าย้ายซัมเมอร์นี้เนี่ยถ้าไม่ใช่บาร์เซโลนาก็อาจจะไม่ไปนะ
ก็มีสิทธิ์
เออคือเขาคงจะจะอยากไปบาร์เซโลนามากกว่า
ไม่รู้ว่าเขาจะย้ายไปสเปนเนี่ยนะ มันความฝันใครกันแน่
พ่อเขาหรือเขาใช่ไหม
นั่นน่ะดิ นึกออกไหมคนที่แบบ
เออ
อันนี้เราพูดกันในมุมมนุษย์นะ
อืม
คนที่แบบพ่อเคยโดนลักพาตัวไง
แต่อันนี้ขอขายของให้นิดนึงได้ไหมคะใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปกินขนมญี่ปุ่นของเอนโดกับดิอาซไปดูเลยน่ารักมาก
ใช่ไหม ครับ
ดิอาซกินวาซาบิ
อ๋อสลับ
ถั่ววาซาบิ
ลากแลก culture กัน
เออไม่มันเป็นโปรโมทไอ้
อ่า
pre-season ไงน่ารักมากเห็นแล้วแบบน่ารัก
อ๋อ อืม อืม
เนี่ยเห็นไหมดิฉันก็นอกจากเสพคอนเทนต์ฟุตบอลดิฉันก็ว่าเสพคอนเทนต์อะไรอย่างนี้แหละ
เออ
<laughs> เอาต่อต่อไปที่ไปที่ทางด้านของอีสโก้นะคะของเรอัลเบติสค่ะเขาก็เหมือนแบบพูดติดตลกบอกว่าเนี่ยสโมสรจะต้องระดมทุนหรือทำอะไรสักอย่างนะเพื่อให้แอนโทนีเนี่ยอยู่ต่อเป็นไงล่ะ
เฮ้ย ครับ เหรอ อื
โอ้โหเขาไปขี่คอเอ่ออาเดรียนนะ
ม ครับ
เออชื่นมื่น
อืม
นะคะเขาบอกว่าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้เซ็นอยู่สักหนึ่งปีหรือถาวรไปเลยนะโดยทางด้านของผู้อำนวยการกีฬาของเรอัลเบติสก็บอกว่าสโมสรอาจจะต้องตีตั๋วผ่านเข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าให้ได้ถึงจะมีเงินไปซื้อแอนโทนีนะแล้วก็ผลงานของแอนโทนีเนี่ยที่มาอยู่กับเรอัลเบติสบอกเลยว่าโอ้โหเจิดจรัส
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เจิดจรัสค่ะแฟนๆรักมากทำสี่ประตูสี่แอสซิสต์จากสิบสองเกมให้เบติสชนะรวดหกเกมติดกันในลีกอันดับอยู่อันดับหกของลาลิก้าสเปนนะ
อืม อืม ใช่
อืมนะ
เอาจริงนะผมก็ตามดูเขามาหลายเกมนะ ผมว่าเขาเหมาะกับทีมระดับเนี้ย ทีมระดับที่กำลังเป็นวัยหนุ่ม อิสโก้ก็เป็นตัวแบบเก่าๆเนี่ยดูเขาสนิทกับบาต้ามากนะ
ใช่ เออ
มาร์คบาต้าเนี่ย แล้วคือคนอเมริกาใต้ครับ พอไปอยู่สเปนอ่ะ โอ้โห เอ่อ ภาษายัวเยี้ย
อืม
คือเหมือนกับอยู่กับเจอเพื่อนอ่ะ ไปอังกฤษก็อย่างหนึ่ง แล้วก็แฟนเขาก็ดู happy ด้วยเพิ่งได้ลูก
ใช่คุณแฮป
แล้วล่าสุด
คุณแฮปปี้กับแอนโทนีอันล่าสุดเลยนะ
ล่าสุดไปถ่ายรูปกับคนพิการ
อ่า
คนพิการจะจับหน้ามาจูบ จับหน้า
อ่าอ่าอ่า
มา kiss เอ่อ mouth to mouth
อ่าจริงเหรอ
จริง จับหน้ามาจูบ เฮ้ย แต่ไอ้หมุนแก้แก้เกมดีมาก
เออ
ปุ๊บ แล้วก็สะดุ้ง แล้วก็หอมแก้ม แล้วก็เด้งออกมา ถือว่า ได้ใจแฟนๆของของสเปนไปแล้วก็คุณผู้ชมลองไปดูอ่ะ
ใช่
อันนี้ผมจะแซวคุณนิหนาจะถอนหายใจคุณนิหนาว่า
ทำไมคะ
<laughs> ไปดูวาตารุเอนโดกับใครนะ ดิอาร์ตกินวาซาบิใช่ไหมเพราะว่าความโรคจิตของอีกทีมหนึ่งมันก็มีเพราะผมก็ไปดูเหมือนกัน
ดิอาซใช่ อ่ะเอาไป
<laughs> ผมก็ไปดูเห็นเห็นเขาเดินลงมาจากลัมโบกินีนะแล้วใส่เสื้อกล้ามเนี่ยผมรู้เลยว่าไม่ย้ายกลับอังกฤษ
<laughs> เออ
ใส่เสื้อกล้ามแบบอากาศดีอ่ะเออมันเจีอแสงแดดเนี่ย
อากาศมันด ใช่ แต่ที่เราดีใจกว่าในการดูเรียลเบติสคือคุณอาค่ะอาเดรียน
อ่าฮะ
เออคือไปอยู่ตอนแรกก็เป็นมือสองแหละแล้วเหมือนจะพลัดจับผลูเนี่ยไม่ได้อ่านนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนอยู่ดีๆแกก็ได้ลงเป็นมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หูยอาเดียนก่อนไปลิเวอร์พูลเล่นที่สเปนนี่เขาเก่งมากนะ
อืม
เขาเป็นมือหนึ่งเลยอ่ะ
เออ
อืม
เดี๋ยว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ
ครับ